ภายในงานพระอาจารย์ดำรงเกียรตินะครับ ถิรโสตฺถิโก ท่านประธานสงฆ์นะครับ จากสำนักศึกษาองค์กรบินไปอย่างที่โอซาก้าเลยนะครับ ซึ่งท่านก็ให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ในวันนั้น นำทุกท่านประกอบพิธีกรรมครับ เริ่มต้นสาธุชนร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีล พิธีถวายรัตนบุปผามหามงคล โดยมีกัลยาณมิตรเยาวลักษณ์มาสุดะนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรนิพารัตน์ศรีชนะนำกล่าวคำถวาย จากนั้นสาธุชนร่วมใจกันนะครับในการปฏิบัติธรรม ก่อนที่กัลยาณมิตรสุจินตนาสุมิดะและกัลยาณมิตรสุนิดาหมู่ที่มาจะได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิตและกล่าวคำอุทิศส่วนกุศล พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ร่วมกันตักบาตรนะครับแด่คณะสงฆ์และถวายภัตตาหารแด่พระคุณเจ้า ภาคบ่ายพระมหากิตตฤทธิ์นะครับ อิทธิยาโนท่านประธานสงฆ์นำทุกท่านปฏิบัติธรรม แล้วก็ประกอบพิธีกล่าวคำถวายเจดีย์ทราย โดยมีกัลยาณมิตรมนทิตาคาเนดะ จากนั้นร่วมกันสรงน้ำพระก่อพระเจดีย์ทราย แล้วก็ร่วมกันนะครับในการรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ด้วยความปลื้มปีติใจ ขอขมาลาโทษซึ่งกันและกันด้วยนะครับ แล้วก็หลายท่านก็ได้รับคำพรอันเป็นมงคลจากผู้หลักผู้ใหญ่ประจำศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมณที่แห่งนั้น จากนั้นเข้าสู่พิธีถวายพระป่าสามัคคีเนื่องในวันสงกรานต์นะครับ แล้วก็มีการถวายทรายแก้วมหามงคล โดยผู้มีบุญนะครับ ก็ได้สืบทอดอริยประเพณีอันงดงามของชาวไทยชาวพุทธในครั้งบรรพกาลที่มักจะส่งผลทรายนะครับเข้าวัด เพื่อเป็นการชำระหนี้สงฆ์นะครับ แล้วก็หลายท่านมองภาพว่าการก่อพระเจดีย์ทรายเป็นการนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นทุกท่านเดินทางไปยังแม่น้ำโยโดคาวะครับ เพื่อร่วมกันปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ทั้งหมดนี้คือภาพกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นของวัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นครับ